ครับทุกคน เฮโลดูหลานแฝด ลูกของน้องถุงเงินเขาคลอกสองครับ จับใส่มันนอนตะกร้า นางไม่ยอมไปออกหานอนในกระโปรงในกระเป๋าอะไรของเขา ไม่นอนในกระเป๋าแม่เนี่ย อยู่กับลูกลูกกินนมอยู่ครับเนี่ย เห็นไหมครับ ลูกนางกินนมอยู่ ออกมาแล้วแต่หัวยังอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องเพราะนมจะอยู่ในกระเป๋าหน้าท้องนะครับ นางห่วงลูกอ่ะ เดี๋ยว จะพยายามเอาลงตะกร้าไว้ เอาผ้ารองให้นอนในตะกร้าจะดีกว่า แต่นางเอาออกมาครับ พาลูกเข้ากระเป๋าออกมาเมื่อวาน พาไปหานอนที่อื่น ว่าผมจะไม่ได้ขังไว้ในกรงครับ คือจะเลี้ยงปล่อยเลี้ยงเด็กๆในบ้านจะเลี้ยงปล่อยกัน จะไม่ขัง ให้มีอิสระ อันนี้รุ่น2นะครับ คอก2 คอกแรกก็ออกมาแล้ว โตแล้วเนี่ย รุ่นพี่อ่ะ น้องพลอยกับน้องเพชรนะครับ สีนั้นจะเหมือนพ่อเลย พ่อมีทองหัวล้านอ่ะ แต่รู้สึกว่าคอก2รุ่น2ซีซั่น2เนี่ย น่าจะเป็นสีเหมือนแม่อยู่นะครับ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสีน่าจะเหมือนพ่อ ครับผม อันนี้ลูกแฝดรุ่นที่2ของเขาเลย ขยันเอาจังเลย ใครเลี้ยงเนี่ย ออกมาเนี่ย สุดท้ายพ่อก็เลี้ยงเหมือนกัน เหมือนเดิม แต่หวงที่สุด หวงมากเห็นไหมเลียตัวลูกใหญ่เลยครับ เลียตัวลูกใหญ่เลย พ่อจะถ่ายชัดๆให้พ่อถ่ายชัดๆหน่อย นางหวงลูกเขา เห็นไหมครับ ตัวขวามือน่ะสีน่าจะเหมือนแม่ ตัวนั้นน่าจะเหมือนพ่อ เห็นไหมครับ ปกติตามหลัก2เดือนกว่า แม่ก็จะไม่ให้กินนมละ คือให้กินอยู่แต่จะไม่ให้อยู่ในกระเป๋า เพราะตัวจะโต จะอุ้มไม่ไหว มันจะหนัก ก็จะเอาออกมาก็ กินนมจนเลิก2เดือนครึ่ง ส่วนมากเขาก็จะปล่อยกันละ ครับ หรือว่าแบ่งปัน ครับผม แต่นี้ดูท่าทางแล้ว 2เดือนยังไม่ถึงดีด้วยซ้ำ ดูแล้วครับ ยังเล็กอยู่ รุ่นน้องเพชรน้องพลอยนี่โตกว่านี้ตอนที่แม่ ไม่ให้อยู่ในกระเป๋า ตาก็เลยเอามาไว้ในตะกร้าเลี้ยงจนโต อันนี้รอดูก่อนสักพัก ค่อยมาไว้ในตะกร้าเหมือนเดิม ตอนนี้นางยังห่วงอยู่ คือเอาไปไหนคือเห็นออกอย่างเงี้ย เวลาไปไหน นางจะดันลูกเข้ากระเป๋านะครับ เข้ากระเป๋าแล้วค่อยพาออก ตอนนี้คือยังแตะไม่ได้นางยังห่วงอยู่ ยังห่วงลูกอยู่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับห่วงมากห่วงมาก ครับผมโอเค งั้นคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ติดตามด้วยครับผมจะอัปเดต เรื่องราวของเด็กๆสุก้า ป่วนดื้อที่บ้านให้ชมกันเรื่อยๆครับ สวัสดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ